คุณผู้ชมครับเจษฎาบอกต่อวันนี้อยากจะบอกต่อเรื่องของข้อกฎหมายที่ใกล้ตัวแต่หลายคนนั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาแน่นอนครับเรื่องของการจอดรถการกักพื้นที่ในการจอดครับผมแล้วว่าเดี๋ยว ทนายสวัสดีครับผมทำอะไรฮะทำอะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับกำลังจะยกที่วางออกแล้วก็จะรถตัวเองมาจอดตรงนี้
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับยกเก้าอี้ออกมาทนายไม่ได้ดูเหรอฮะเขาบอกว่าห้ามเคลื่อนย้ายเก้าอี้
ครับ อ้าวเห็นว่าห้ามเคลื่อนย้ายเหรอ งั้นก็ต้องยกกลับมาวาง
<laughs> ถามหน่อยฮะท่านทนายเอาจริงๆไอ้แบบเนี้ยกักแบบเนี้ยผิดกฎหมายไหม
ครับ คืออย่างแรกเลยนะครับการที่เราเอาของเนี่ยนะเอาทรัพย์สินเนี่ยนะครับมาวางระเกะระกะในพื้นถนนจราจรเนี่ยนะครับเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก
ครับ ครับ
มีโทษปรับ500 บาท
ปรับ500
ใช่ครับ
อุ้ยงี้ไม่กลัวหรอก
อ้าวแต่คุณวางหนึ่งครั้งก็โดนปรับหนึ่งครั้งนะ
เอาเหรอฮะ
ใช่ครับถ้าเกิดว่ามาเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยอย่างแรกที่ต้องทำนะครับไม่ใช่ลงไปวางมวยกับเขา
ครับ
อย่าไปวางมวยไม่ได้นะคุณต้องโทรบอกตำรวจตรงเนี้ยมันมีคนเอาของมาวางกีดขวางจราจร
ครับ
เพราะงั้นตำรวจก็จะมาแล้วก็จะมาดูว่าใครเป็นเจ้าของเก้าอี้ตัวนี้ ใครเป็นเจ้าของป้ายตัวนั้น
อ๋อ ครับ
แล้วเขาก็จะเรียกไปเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย
อ๋อไอ้นี่เป็นเก้าอี้บางคนทนายมีทั้งกรวย
ครับ
ไม่พอ หล่อแท่งเสาปูนมาเลยเอามาตั้งข้างบ้านหน้าบ้านไอ้แบบนี้ผิดหมดเลย
ครับ ครับ ต้องดูว่ามันเป็นหลอดแท่งแบบไหน
ฮะ
ต้องดูว่าเป็นหลอดแท่งแบบไหนต้องดูลักษณะการวางว่าเป็นแบบไหน
ครับ
แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง
ฮะ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ย
โอ้นู่นฮะเดี๋ยวอันนั้นพื้นที่ตัวบ้านหรืออะไรฮะ
คือปกติแล้วเนี่ยจากตามกฎหมายนะครับพื้นที่ของบ้านเฉพาะแค่ในรั้วนะ
ครับ
ด้านนอกออกมาเนี่ยเป็นของสาธารณะ เป็นพื้นที่ถนนตามพรบจราจรทางบกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะห้ามไม่ให้มีเอาของอะไรมาวางกีดขวางเลย
ครับ
ทีเนี้ยถังขยะเนี่ยของเทศบาลวางได้
ครับ
แต่ไอ้ส่วนเกินจากตรงนั้นเนี่ย อันนี้วางไม่ได้
อ๋อมันล้ำออกมา
มันล้ำออกมา
อ๋อ
เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคนเอากระถางอะไรมาวาง
ครับ กระถางแบบนี้ไม่ได้เหรอฮะ
ซึ่งอันเนี้ย
รักโลก
คืออย่างที่บอกครับพื้นที่ของถนนเนี่ยมันคือตรงโซนนี้ถึงนี่นี่คือฟุตบาทนะครับ
กรรมสิทธิ์ของเรามีแค่หลังกำแพงเท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับตรงนี้คือฟุตบาทนะครับฟุตบาท ไม่ใช่ของตัวบ้านนะครับ
ครับ
ทราบไหมครับว่าการเทปูนล้ำออกมาจากตัวบ้านเนี่ยมันเป็นความผิดอีกกฎหมายฉบับหนึ่ง
ครับ
ซึ่งหนักกว่ากฎหมายพรบจราจรทางบกอีกเรียกว่าพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พระราชบัญญัติควบคุมอาคารตัวเนี้ย
โอ้
มีโทษจำคุก
จำคุกด้วย
มีโทษจำคุกด้วย
ฮะ
มีโทษจำคุกไม่เกิน3 เดือน
ปรับด้วย
มีปรับวันละไม่เกิน 10,000 บาท
วันละนะฮะ
เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราจะทำเนี่ยเราต้องขออนุญาตเทศบาลก่อนถ้าเราไม่ขอผิดทุกกรณี
ครับ แล้ว
แม้แต่ตัวอย่างกรณีนี้ราวตากผ้า
โอ้โหอันนี้เลยฮะมีปัญหากันเยอะ
เมื่อเดือนที่แล้วมีคนเอารถชนกันตายเพราะราวตากผ้าราวตากผ้าตัวนี้นะครับ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าจุดที่เขาวางอยู่ ไม่มีใครออกไม่ใช่บ้านคนแน่นอนมันคือพื้นผิวจราจรซึ่งพื้นผิวจราจรเนี่ย
ครับ
มีมอเตอร์ไซค์วิ่งมีรถวิ่งซึ่ง การวางแบบนี้อาจทำให้คนอื่นประสบอุบัติเหตุได้
ครับ
สมมุติว่า ราวตากผ้าเนี่ยทำให้เพื่อนบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วชน
อ่า
และปรากฏเด็กเจ็บ
ครับ
หรือตาย
ครับ
เจ้าของราวตากผ้ามีความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีโทษจำคุกไม่เกิน10 ปี
แล้วเขาสามารถฟ้องเราได้ไหมเพราะเราขับไปชนราวเขา
โอ้ยคำถามที่ดีมากเลยครับอย่างกรณีของราวตากผ้าที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะครับมันมีตัวหนึ่งครับน่าสนใจอย่างเช่น
ฮะ ครับ
ตอนนี้เราเห็นว่ามันดูไม่ค่อยมีค่าไม่มีอะไร
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าลองไปหยิบดูสิ
ครับ
อาจจะเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ได้นะ
เอาเหรอฮะตกใจโอ้โหเกือบโดนฟ้อง
คุณไปหยิบของคนอื่นมั่วไม่ได้นะครับอย่างแรกแต่ถ้าเกิดว่ามีเยาวชนมีเด็กแว้นขี่มาชนราวตากผ้า
ครับ ขับมาชนเออ
เจ้าของราวตากผ้าอาจถูกดำเนินคดีข้อหาประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายเคยมีคดีขึ้นศาลนะครับ
ฮะ
ศาลท่านบอกเลยว่าถนนไม่ใช่ที่ตากผ้า
อ๋อ
ไม่ใช่ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วย
ครับ
มีคนขับรถมาชนราวตากผ้าไม่ใช่ราวตากผ้า
ครับ
ชนสัตว์เลี้ยงบ่อยๆจนกระทั่งมีคำตัดสินของศาลออกมาเลย
ครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะวันนี้เป็นกฎหมายที่น่ารู้เป็นกฎหมายใกล้ตัวที่บางคนนั้นอาจจะมองละเลยไปแต่ว่าตอนนี้เขาเอาจริงเอาจังปรับสูงสุดไม่เกิน
ครับ ครับ
10,000 บาท
ใช่ครับ
สำหรับคนที่กักพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่สาธารณะ
อันนี้ยังไม่พูดถึงกรณีการเอารถมาจอดทิ้งไว้ตามหมู่บ้านแล้วก็หายไปเลย
ครับ ครับ
จนไม่รู้เจ้าของเป็นใครจนกระทั่งล้อโดนหายไป4 อันน่ะ
อันนั้นก็มีโทษเหมือนกัน
ก็นั้นก็มีโทษเหมือนกัน
ครับผมและนี่เป็นเรื่องราวที่วันนี้เจษฎาอยากจะบอกต่อให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะอันนี้เดี๋ยวทนายลองไปหยิบหน่อยได้ไหมครับ